เห็นคลิปนี้แล้วอย่าเพิ่งตกใจว่าเป็นคลิปเมียตัวเองกินข้าวนะครับ แท้จริงแล้วมันคือพะยูนกำลังกินหญ้าทะเล หรือฉายาอีกอย่างที่เขาเรียกว่าวัวทะเลนั่นเองครับ สังเกตว่าการกินของมันเนี่ยดูแล้วอร่อยจัด แต่ที่จริงแล้วเนี่ยพะยูนมันค่อนข้างเลือกหญ้าทะเลนะครับ เพราะถ้าเป็นพื้นที่ทะเลที่มีหญ้าหลากหลายชนิด มันจะเลือกกินเฉพาะหญ้าที่มีไนโตรเจนสูง แป้งสูง แต่ไฟเบอร์ต่ำเป็นพิเศษครับ วิธีการกินของพะยูนจะใช้ปากของมันเล็มหญ้าขึ้นมาทั้งรากครับ แล้วเอาหัวค่อยๆสะบัดเพื่อปัดฝุ่นและทรายทะเลออกไป แล้วก็กลืนเข้าไปทั้งอย่างนั้นครับ ไม่มีการเคี้ยว พะยูนโตเต็มวัยจะกินหญ้าทะเลประมาณ ยี่สิบแปดถึงสี่สิบ กิโลต่อวันเลยครับ ดังนั้นเนี่ยทุ่งหญ้าทะเลจึงเป็นอาหารหลักของเจ้าพะยูน และถ้าหากพื้นหญ้าทะเลเสื่อมโทรม พะยูนจะขาดแคลนอาหารครับ และมันก็ย้ายถิ่นฐานหรือว่าตายลงนั่นเอง มีสารคดีอีกมากมายที่น่าสนใจ และเป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลกที่คุณยังไม่เคยเห็นแน่นอน ตามได้ใน doxzilla Application ครับ ถ้าคุณสมัครจากเพจเราใน คิว อาร์ Code นี้ รับรองว่าคุณจะได้สิทธิพิเศษเหนือใครครับ อย่าพลาด เพราะมันเป็นแอปพลิเคชันที่รวบรวมสารคดีทั้งโลกไว้ที่นี่ที่เดียวแล้ว